สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี พบกับอาจารย์เจนนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาอัปเดตข่าวสารดวงชะตาของท่านเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในสัปดาห์นี้ช่วงวันที่ สิบสอง จนถึงที่ สิบแปด สิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนจะเข้าไปฟัง อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้กับช่องรายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ แล้วก็วันนี้เรามาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีธนูนะคะ ดวงในชาวราศีธนูสัปดาห์นี้ฟังรายละเอียดให้ดีนะคะ จดไว้ก็ได้นะ แต่ไม่ต้องเอาไปตัดสินใจอะไรทั้งหมด นี่เป็นการทำนายโดยรวมของชาวราศีธนูทั้งโลกใบนี้นะคะ แต่ถ้าอยากทราบดวงชะตาของท่านนะคะ แบบเจาะลึกก็ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจนทักในไลน์ส่วนตัวของอาจารย์นะคะ ในดวงชะตาของในชาวราศีธนูนะคะ ดวงชะตาของคุณมีความหวังมีความฝัน แล้วคุณก็จะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะ สายมูนะคะ รู้กันนะคะ สายมูก็จะต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการไหว้บูชาแล้วก็ขอพรนะคะ เพราะว่าคุณกำลังลงสนามในเรื่องของการแข่งขัน ในเรื่องของการต่อสู้อะไรบางอย่างอยู่ ในชาวราศีธนูต้องใช้ในพลังของเรื่องของความเข้มแข็งสติสัมปชัญญะ แล้วก็ความแข็งแกร่งในสภาวะจิตใจค่อนข้างมากนะคะ และในดวงชะตาของท่าน ถ้าใคร ทำงานในลักษณะต้องเดินทางตลอดนะ ดวงท่านจะต้องเดินทางช่วงนี้นะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ของการเดินทางทั้งหมดเลย อาจารย์แนะนำเลยนะ ทริคของในชาวราศีธนูนะ ควรจะทำบุญโดยการปล่อยนก ปล่อยนกนะคะ ปล่อยนกให้เป็นอิสระนะคะ ในดวงชะตาของท่าน และก็ต้อง พึงไหว้บูชาแม่ย่านางรถให้ดีนะคะ เพราะว่าจะเจอในเรื่องของพลังวิญญาณบางอย่างนะคะ ทำให้คุณรู้สึกได้ ขับรถมาดีๆ รถเสีย รถยางแตก หรือมีปัญหา หรือเห็นอะไรแวบๆ เหมือนไม่ได้นั่งอยู่คนเดียว ยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่เราเดินทางยามค่ำคืน ตรงนี้ในชาวราศีธนูนะคะ ใครที่ขับรถที่มีเลขหนึ่ง เลขแปด เลขสามนะคะ เลขใดเลขหนึ่งบน แผ่นป้ายทะเบียนนะคะ จะมีโอกาสได้มี Sixth Sense เห็นพวกนี้นะคะ และในดวงชะตาของท่านนะคะ ถ้าคนมีคู่จะค่อนข้างรู้เลยว่าคู่ของคุณทำไมคิดมาก คู่ของคุณจะมีความรู้สึกว่าแปรปรวนและอกออกแนวที่ ซึมเศร้าหรืออะไรคุณก็ต้อง เยียวยาจิตใจเขาหรืออะไรค่อนข้างจะหนักอยู่ ตอนนี้ในดวงชะตาของในชาวราศีธนู ถ้าคิดในเรื่องของอยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีที่ดิน มีโอกาสที่จะคิดแล้วก็วางแผนปูทางให้มันสำเร็จเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าต้อง ต้องบอกเลยว่าชั่วโมงนี้ในชาวราศีธนูนะไม่เหนื่อยอย่าเรียกว่าธนูเลย คุณจะเจออะไรที่ถาโถมเข้ามาหลายๆอย่างที่คุณจะต้องตั้งสติแล้วก็ที่สำคัญต้องมีเรี่ยวแรงพลังค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเรื่องงานนะคะจะค่อนข้างเยอะแล้วก็มีศัตรูมีคนอิจฉาตาร้อนหรือปรากฏในรูปแบบต่างๆ และในดวงชะตาของในชาวราศีธนูนะใครได้ไปถือครองที่ดินอะไรบางอย่างนะคะระมัดระวังจะมีปัญหา นะคะให้ไหว้เรื่องเจ้าที่เจ้าทางให้ดีนะคะโดยเฉพาะที่ใครที่กำลังจะไปเพิ่งไปซื้อที่ดินหรือขายที่ดินก็จะเจอในที่ของอาถรรพ์หรือได้ไปข้องเกี่ยวกับที่ที่เป็นอาถรรพ์อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีในเรื่องของการไหว้บูชาเซ่นสวงบวงสรวงพระแม่ธรณีอะไรต่างๆนะคะในดวงชะตาของในชาวราศีธนูนะ ในชาวราศีธนูทีนี้มาในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักจะต้องบอกว่าคุณจะเจอคนที่ เหมือนกับ จูงมือกับคุณไปได้กันแบบสุดๆอ่ะเพราะเจอคนที่คุณก็ คุณก็มุ่งมั่นเขาก็มุ่งมั่น นะคะคุณเด็ดขาดเขาก็เด็ดขาดเพราะฉะนั้นเจอคู่ที่ค่อนข้างบู๊เหมือนกันตรงนี้ก็ฟันฝ่าเรื่องอุปสรรคไปได้นะคะก็พร้อมอ่ะใจก็พร้อมกันคือ เวลาที่มีปัญหาก็พร้อมที่จะ พุ่งชนด้วยกันนะคะเวลาที่ที่เจออะไรก็แล้วแต่ก็คุ้นคิดเหมือนกับเป็นกระแสพลังงานที่มันเป็นคนคนเดียวกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ชีวิตครอบครัวอะไรต่างๆอาจารย์ไม่ค่อยห่วงในชาวราศีธนูเท่าไหร่เพราะค่อนข้างที่จะเวลามีปัญหาแล้วมันรวมเป็นหนึ่งแต่เวลาที่ไม่มีปัญหามันก็จะแตกคอกันได้แต่โอเคมีปัญหารวมเป็นหนึ่งเดี๋ยวปัญหาทุกอย่างจะได้คลี่คลายขึ้นหลังจากนี้ก็วาดแผน product ได้เลยนะคะ process งานได้เลยอยากมีบ้านมีรถมีที่อะไรก็แล้วแต่เพื่อจะนำมาสิ่งนั้นให้ได้นะคะในดวงชะตาของท่าน ถ้าถามจริงๆอ่ะในเรื่องของการเดินทางอ่ะมันจะเดินทางตลอดเลยในช่วงสัปดาห์นี้แต่ถ้าถามจริงๆให้เดินทางไกลดีไหมไม่ค่อยดีอ่าเพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางอะไรก็แล้วแต่นะอาจารย์บอกเลยว่าอย่าคาดหวังในเรื่องของการว่าไปแล้วมันจะได้เงินเยอะแยะนะไม่ได้หรอกเหนื่อยเหนื่อยมากแต่ถามว่าจะได้อะไรจะได้อะไรมันเป็นดวงที่แปลกเป็นดวงเหมือนผู้เสียสละมันจะได้พรจากพระเจ้าได้พรจากพระเจ้าได้รับสิ่งที่ดีทำดีแล้ววันหนึ่งมันต้องได้ดีเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความหวังความฝันหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราตอนเนี้ยท่านอาจจะทุ่มเททำอะไรบางอย่างโดยที่ผู้ใหญ่ไม่รู้หรือทำอะไรลงไปแล้วที่โดยที่ไม่ได้ดีหรือยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรแต่ต่อไปมันจะได้ดีและดีมากด้วยเพราะฉะนั้นก็อดทนทำไปถือซะว่าวันนี้ยังไม่มีใครเห็นแต่เทวดาเห็นแล้ววันหนึ่งทุกคนก็ต้องเห็นคุณก็จะได้รับอิสระแล้วก็ได้สำเร็จนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น โดยรวมในชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะออกแนวพระเอกนางเอกเลยคือมีความเหนื่อยแล้วก็ต้องแข่งขันแล้วก็ต้องต่อสู้มากๆแต่การต่อสู้ครั้งนี้มันค่อนข้างแปลกนะมันเป็นพลังของทางด้านจิตวิญญาณนะเกี่ยวกับผีสางด้วยนะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องที่มองไม่เห็นคนศัตรูอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันจะมีการเวียนคืนของเจ้ากรรมนายเวรในอดีตอาจจะมาแปรเปลี่ยนในรูปแบบของมากับคนอ่าอยู่ดีมาเกลียดฉันอย่างนั้นซะอย่างนั้นซะหรือว่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นอาถรรพ์นะคะบ้านนี้มีผีบ้านนี้มีที่แรงบ้านนี้มีอะไรต้องเข้าไปข้องเกี่ยวอะไรพวกนี้แล้วค่อนข้างที่จะเซนส์ก็จะเปิดค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานหรือจะเกี่ยวข้องอะไรกับพวกนี้หรือบ้านเรือนของคุณนะคะที่มีเลขดังกล่าวที่อาจารย์บอกไปแล้วนะก็ไหว้เจ้าที่ทุกวันโกนนะคะช่วยได้แล้วก็ ไม่ต้องเอาไปกังวลมากนะคะแต่อาจารย์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังมากๆดีกว่านะคะแล้วก็ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษานะคะในชาวราศีธนูก็ต้องสวดมนต์เยอะๆถ้าใครสวดมนต์เยอะๆนะคะแล้วก็ทำที่อาจารย์บอกแก้เคล็ดด้วยการปล่อยนกนะคะแล้วก็ ในเรื่องของไหว้แม่ยานางรถนะคะจะช่วยได้บางทีเรื่องนี้ก็ไม่เกิดความวุ่นวายกับคุณเพราะว่าถ้าผ่านเรื่องราวพวกนี้ไปคุณสามารถคิดโปรเจกต์ใหญ่ๆได้เลยอยากมีรถมีบ้านมีที่ดินมียศถาบรรดาศักดิ์อะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นมันก็จะมาได้โดยง่ายนั่นเองเมื่อผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆนะคะก็ฝากประมาณนี้สำหรับในชาวราศีธนูนะคะถ้าสั้นๆย่อๆสัปดาห์เห็นผีหรือเปล่า <laughs> นะคะคนมี sixth sense ที่บ้านมีอะไรหรือว่าตอนนี้เข้าไปข้องเกี่ยวกับอะไรแปลกๆที่เรารู้สึกได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถ ของบ้านของที่ดินของสถานที่นะคะก็คอมเมนต์ไว้คุยกันได้นะคะสวัสดีค่ะทุกท่านที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองแล้วก็โชคดีคิดทำการสิ่งใดก็ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาค่ะสวัสดีค่ะ